สวัสดีค่ะ พบกับช่อง ONE แม่กับน้องวันชาแนล มื้อนี้จะมากินมะยมกับ นี่ มากินนำกัน น้ำลายแตก
แม่นั่งกินอยู่คนเดียวเลยนะ
มา
เดี๋ยวให้หน่อย
ไม่ปวดท้องเลยนะ
ไม่ปวดหรอก
อื้อหือ
อะไร
วันทำอะไร
ใส่ชุดบอล
อยากกิน
กินไหมคะ
<laughs> ประกอบไม่เสร็จเลยบ้าน
จ้ะ ไม่มีใครดูเลย เปียกปี๊ดเลย มะยมเต็มถ้วย
ไม่เป็นหรอก <laughs> กินมันนี่ขี้ไร
เกิด กำลังสร้างบ้านดู เอาคนออกก่อน
หายง่วงเลยทำงาน
เฮ้ยหายง่วง นี่ก็หน้าต่าง นี่อะไรนี่ คือ ไม่รู้ นี่เหรอ
เจอช้อน
ฮะ
ช้อน
คือ เอาไปทำอะไร
มันไม่สะใจ
สงสัยเพี้ยนไปเร็ว หายง่วงเลย
อืม
<laughs> เล่นทำไม
หืม
เล่นทำไม
<laughs>
<laughs>
อืม
เม็ด
อืม
พี่ขึ้นจมูก
ไม่หล่นปาก เราอย่ากินเยอะเรากินยาอยู่
ทำไม
มันล้างยา
ไม่กินเยอะหรอก ไม่กินเยอะ <laughs> กินทีเดียวทุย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 เยอะ
อืม
โอ้
เม็ดแข็ง
เม็ดแข็ง
อืม พูดตามเนี่ย
ทำไมต้องพูดตาม
บาร์เซโลนา บาร์เซโลนา นี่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  แม่ไหนอะ ชุดโถตู้เด้งๆนะมึงชุดนั้นนี่ไหนแม่ชุดไหนหน่อยดี ชุดบาร์เซโลนา บาร์เซโลนา แม่ไปหาชุดบาร์เซโลนาให้หน่อย อยากเอา
แซ่บ
แม่ไปหาชุดบาร์เซโลนาให้หน่อยกัน
โอ้ย
อันนี้ก็กำลังไปหากางเกง มองเลย อันนี้ก็4 ทุ่มแล้ว แต่ยังเช้าอยู่ อร่อยเลย เดี๋ยวมาอันนี้เป็นลูกไม่เอาไม่เอา แต่นี้ กลุ่มนี้เป็นลูกสุก ก็ เปรี้ยวขึ้นกว่าเดิมเพราะยังเหลือกินอยู่ก็ นี่ไม่ชื่นใจนะ นี่อร่อยจังเลย กิน จะทำหน้าเฉย ไปหน่อย เดี๋ยวมาแข่งกินอันนั้นทำแบบกินอันเนี้ยห้ามเปรี้ยวห้ามทำหน้าเปรี้ยวให้ทำหน้า
ไม่
ได้ได้
เฉยๆอะได้ ไปสามลูกอ่ะ สามลูก เออ อ่ะสามไป
เปรี้ยวไหมเนี่ย ให้เปรี้ยวขนาดไม่ได้นะ
อืม ต้องคายไหม ไม่มันแข็ง
เปรี้ยว
อร่อย จะไปกินทางช้อนอ่ะให้ป้าน้อยกินก่อน
ได้เดี๋ยว
ขอกินหนึ่งชิ้นนะ
เอาเลยดูทำหน้าเฉยๆเด้ทำหน้านิ่งๆเด้ ทำหน้านิ่ง
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดที่ไหนล่ะ
ตรงนี้เผ็ด
เฮ้ยเอาออกมันกินไปแล้ว
เผ็ด
เดี๋ยวเอาใหม่
เปรี้ยว
ทำหน้าไม่เปรี้ยวอะทำหน้าไม่เปรี้ยวให้ดูนะ ทำหน้าไม่เปรี้ยว
มามามากันหนึ่งลูกมา มันไม่แน่ก็เต็มช้อนเอาไปเดี๋ยวช้อนเหลือเอา
ได้จะใส่อันนี้ก่อนใส่ <laughs> จะหมดแล้ว โอ้ยลูกนี้มันเน่า นี่ลูกนี้เน่า
กินเลย
นี่
กินเลย อย่าเพิ่งอย่าอมไว้ก่อน อย่าอมไว้ก่อน
ให้สองลูกอ่ะ
เออมา
สองลูก ได้เหมือนช้อน <laughs> ไม่มันแข็ง <laughs> ล้นปาก คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้
ยังไม่จบ
จบ
ยัง
กินหมดนี่ก็ขี้แตกพอดี
ยัง อ่ะอย่าเอา
ป้าจะ
สี่ลูก โอเคไหม ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ได้สี่ลูก ป้าเอาสี่ลูก พิมพ์เอา ให้สองลูกไป
สี่สามลูก
ป้าเอาสี่ลูกนะ
มาสามลูก
พริกใส่ก่อน ทีนี้ไม่เม็ดไม่ต้องคายนะ
อ้าว เอ้ยได้
ได้เปล่าเคี้ยวไปเลยค่อยๆเคี้ยวอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เคี้ยวได้เปล่าอย่างนี้ บดเม็ด
หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะ นั่งงบปากเอง
<laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้น้องพิมพ์แพ้
อ้าว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
ยังแค่ไม่จบเลย
ONE แม่น้องวันชาแนล แม่กับน้องวันชาแนล ONE แม่กับน้องวันชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
หาทุนการศึกษาครับบ๊ายบาย สวัสดีจ้า